กลับมาแล้ว สวดจักรพรรดิ นักเรียนจักรพรรดิซีซั่นสองครับ ห่างหายจากการทำคลิป ห่างหายจากการพูดเรื่องการสวดจักรพรรดิมานาน นานระยะหนึ่งเลยครับ กลับมาพร้อมกับเสียงอู้อี้ เพิ่งหายป่วยนะครับ มีความตั้งใจจะกลับมาพูดเรื่องการสวดจักรพรรดิอีกครั้ง ก็เนื่องด้วยเราเห็นคนที่ ออกมาทำเรื่องการสวดเยอะ ซึ่ง บางมุมเล็กๆ จากมุมส่วนตัวผมก็มีความเป็นห่วง เพราะว่าบางคอนเทนต์ บางประเด็นมันก็ อาจทำให้คนที่ กำลังใจในเรื่องการปฏิบัติน้อย พื้นฐานการปฏิบัติน้อย ความรู้เข้าใจน้อยเนี่ย อาจจะทำให้ล่าช้า อาจจะทำให้หลงทางได้ หนึ่งเรื่องที่ผมจะมาพูดในวันนี้เลย คือเรื่องของความเข้าใจผิดในประเด็นหนึ่งที่สำคัญในการสวดจักรพรรดิ มันเกิดจากประโยคสั้นๆที่ผมมีโอกาสได้ ไปเห็นไปได้ยินมา ว่าการสวดจักรพรรดินี้เหมาะกับการที่ ปฏิบัติสำหรับคนที่อยู่ในทางโลก ปฏิบัติเอ่อเหมาะกับคนที่ต้องเหยียบเรือสองแคม ดังนั้นแล้วเหมาะกับคนที่ เรียกว่า เอ่อ เอ่อกินเหล้าได้ สวดมนต์ได้ หรือประโยคที่เขาชอบพูดกันฮิตๆนะว่า วัดก็เข้าเหล้าก็กินอะไรทำนองเนี้ยนะครับ ก็อยากจะบอกว่าประโยคนี้ ถ้าคุณต้องการความเจริญก้าวหน้าในทางธรรม และสำคัญคือหากอยากให้การสวดจักรพรรดิ ส่งผล ชัด บอกแบบนี้นะ ถ้าอยากสวดจักรพรรดิแล้วเปลี่ยนชีวิตได้จริง พลิกชีวิตได้จริง เรื่องนี้เป็นเรื่องแรกที่ผมอยากให้เปลี่ยนความคิด ในวันนี้สำหรับคนสวดจักรพรรดิเลย คือต้องห้ามทำเล่น ห้าม ล้อเล่นกับเรื่องของศีล ศีลเป็น เรียกว่าปัจจัยเป็นเงื่อนไขสำคัญที่จะทำให้การสวดจักรพรรดิของคุณ เกิดอานิสงส์และเกิดปาฏิหาริย์ได้ ศีลเป็น เรียกว่าองค์ประกอบแรกที่สำคัญที่จะนำไปสู่ การปฏิบัติที่มีประสิทธิภาพขึ้น เมื่อเรามีศีลที่มีคุณภาพ การสวดมนต์ภาวนา ก็สามารถทำได้อย่างมีประสิทธิภาพขึ้น มันมีนัยยะสำคัญที่ สอดคล้องกัน เมื่อสวด มนต์จักรพรรดิ โดยเริ่มต้นประกอบด้วยการตั้งใจที่จะรักษาศีลให้ครบถ้วนบริบูรณ์ หรือมีความตั้งใจ ให้มีศีลที่มีคุณภาพ การสวดมนต์ภาวนาก็จะเกิดสมาธิได้ง่ายขึ้น เมื่อเกิดสมาธิได้ง่ายขึ้น การสวดอย่างมีคุณภาพมากขึ้น บุญกุศลก็เกิดขึ้นได้มาก อานิสงส์ก็ย่อมเกิดได้มากด้วย ในเรื่องของทานศีลภาวนาเราทราบดีในเรื่องนี้ว่าครูบาอาจารย์หลวงปู่ดู หลวงตาม้าท่านก็พูดย้ำเสมอว่าเป็นบุญที่ ซ่อนอยู่ภายใต้การสวดจักรพรรดิ นั่นหมายความว่าหากคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากสวดจักรพรรดิแล้วเปลี่ยนชีวิตได้จริง คุณต้องเริ่มเปลี่ยนความคิดแรกว่า การ มีศีลที่มีคุณภาพเป็นปัจจัยสำคัญ วันนี้อาจจะยังไม่ครบถ้วนสมบูรณ์ ก็พยายามปรับเปลี่ยน พยายามยกระดับให้มีคุณภาพมากขึ้น เรื่องแรกเรื่องนี้ไปสังเกตดูได้เลยครับว่า ทำไมสวดแล้วยังไม่เห็นผล ทำไมสวดแล้วยังเกิด สภาวะอะไรต่างๆนานาที่ไม่พึงประสงค์ สิ่งเหล่านั้นอาจจะเริ่มต้นจาก กระดุมเม็ดแรกที่เรียกว่าศีล ก็เป็นได้ อย่าตั้งใจ ก้าวแรกโดยมีเงื่อนไขกับตัวเองว่า ไม่เป็นไร ศีลไม่ต้องก็ได้ไม่ได้ครับ พระพุทธเจ้าทรง ให้โปรแกรมกับเรามาแล้วว่า ต้องมีวิชาอะไรบ้างที่เราต้องลงเรียนให้ครบ และต้องทำให้ได้ดี หนึ่งในนั้นคือเรื่องของศีล จะทำให้เรามีปกติ จะทำให้เรามีพื้นฐาน ที่เป็น บุญกุศลที่ดี เป็นเกราะคุ้มกำลัง คุ้มกาย คุ้มใจ แล้วก็ทำให้เราพ้นจาก สิ่งที่ไม่ดี สิ่งที่เป็นอกุศลต่างๆได้ ดังนั้นแล้ว ซีซั่นสองนี้อยากให้เริ่มปรับความเข้าใจใหม่ ไอ การที่เราเหยียบเรือสองแคมอย่างที่ผมพูดเสมอเนี่ยนะครับ เหยียบเรือสองแคมไม่ใช่การเหยียบเรือสองแคมในลักษณะเป็นเรือผุผุพังๆ แต่ควรจะเป็นเรือสองแคมที่มีคุณภาพ คือการที่ ใช้ชีวิตอย่างมีคุณภาพ มีมนุษยธรรม นั่นคือศีลห้า มีธรรมของความเป็นมนุษย์ที่ มีคุณภาพ แล้วจึงจะปฏิบัติทุกอย่างได้ไปอย่างมีคุณภาพและไปสู่ความเจริญได้ ให้ไปสังเกตดูครับ เราติดเรื่องนี้อยู่หรือเปล่า ที่การสวดจักรพรรดิยังไม่ได้ผล เพราะคุณไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้หรือเปล่า นะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้ เจอกันใหม่ สวัสดีครับ